รูเบน อโมริมเนี่ย ปวดหัว ปวดท้อง ต้องนั่งยองๆ ปวดท้องขี้อีกแล้วครับ ปัญหามันลบเล้า รุมเร้าเหลือเกินนะครับ เหมือนพวกอีหนูเนี่ยที่ชอบมาวุ่นวายโทรมาตอนที่อยู่กับเมียเนี่ยนะ น่าเบื่อ วันนี้นะครับ จัดทัพแบบคาดเดาไม่ถูกอีกแล้วนะฮะ ดันมาซาอุยเนี่ยไปเล่นทางขวานะ เป็นวิงแบ็กเพื่อรับมือกับโดกู เพราะว่าโดกูเนี่ยเร็ว มันก็ลดทอนประสิทธิภาพในเกมลุกนะ เพราะมาซาอุยก็ไม่เติมขนาดนั้น ส่วนทางซ้ายเนี่ยดาโล่ก็เหมือนเดิมครับ เติมขึ้นไปแต่มันเปิด เปิดออกไปไหนต่อไหนนะฮะ รูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยถือว่าสูสีทำได้ดี ดักจังหวะรอสวนกลับ มีทะลุขึ้นมาสวยๆหลายครั้ง นาทีที่ สิบสาม เนี่ย เมสันเมาส์นะ อยู่ดีๆพี่แกก็เจ็บครับ กลายเป็นสากกระเบือราคาแพงที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เนี่ย ไม่มีใครไปทำอะไรเขาอุตส่าห์ได้ลงตัวจริงนะ อโมริมเนี่ยไว้ใจให้ยืนด้านบนเลย แต่แป๊บเดียวก็เจ็บ แต่จุดนี้ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าบรูโน่เนี่ย การเล่นตรงกลางเขาเนี่ย อโมริมอาจจะมองว่าเอาไว้แบบเชื่อมเกมเนาะ อาจจะใช้การจ่ายแนวลึกของบรูโน่ แต่จุดที่ดีก็คือพอบรูโน่ไปเล่นด้านบนเนี่ย ไมนูลงมาตรงกลางมันแน่นขึ้นนะครับ นอกจากอูกาเต้ที่วันนี้ดักบอลได้โอเคเลย หลายลูกสวยๆ ครึ่งแรกโดนยิงไปนาทีที่ สามสิบหก ลูกนี้เนี่ยถือว่าดวงแตกครับ เพราะว่าลูกเปิดของเดอะบอยเนี่ยมันฉลับนะ แล้วมันก็พุ่งแบบมาเลยอ่ะ ไอ้กวาดิโอนี่ก็เก่งมากเลย กระโดดสูงสุดแล้วก็มง โอนาน่านี่ได้แต่ยืนแบบสายตาป้องกันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งแรกโทษอะไรใครไม่ได้เลยนะฮะ แมนยูก็ทำเต็มที่แล้วในการมาเยือนด้วย ครึ่งหลังนะครับ มันเหมือนคนจมน้ำไปแล้วอะ แล้วแม่ง แล้วแม่งกลับมาได้อะ ตอนเนี้ยเหลือทดเวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยกะว่าจบเนี่ยแมนยูแพ้ แล้วคนที่ต้องโดนด่าเนี่ยก็คือบรูโน่นะ เพราะนัดเนี้ยเขาพลาดหลายช็อต จังหวะที่อามัดเนี่ยลากเข้าไปก็มาจากการ pressing ที่เขาโดดเด่นมาตั้งแต่นัดก่อนๆแล้ว แล้วก็ทำให้ทีมได้จุดโทษ จังหวะที่บรูโน่หยิบบอลมายิงเนี่ยผมเอาแล้วผมกุมหัวนะ เพราะว่าเขาพลาดมาทั้งเกมแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบมีความมั่นใจอ่ะ แล้วถ้าถ้าเขาพลาดอีกมันจะยิ่งแบบยิ่งเสีย แต่เขายิงเข้าไปแบบหมดจดนะฮะ เฮเลย จังหวะนี้ผมก็เฮเลยนะ แล้วมันก็ไม่คาดคิดอะว่ามันจะชนะ คือไอ้ลูกที่สองมันมาเร็วมาก จะเห็นนะฮะเกมนี้ลีซันโดเนี่ยวางบอลจากแนวหลังเนี่ยได้ดีมาก อันนี้คือจุดเด่นของลีซันโดนะ อีกจุดหนึ่งนะ นอกจากแบบความแข็งแกร่งการแบบเข้าบอลหนักหน่วงเนี่ย การเปิดบอลจากแนวหลังเนี่ยเขาเป็นกองหลังยุคใหม่นะ ตั้งแต่ยุคที่แบบอาแจกแล้วแล้วเทนฮากก็ต้องการจุดนี้คือกองหลังที่ขึ้นเกมได้ วันนี้ลีซันโดทำได้ดีมากๆในการเปิดขึ้นไปให้นักเตะอย่าง อาหมัดดิยัลโล่เนี่ยที่วันนี้ไปเล่นปีกแล้ว แสดงให้เห็นว่า เล่นแนวรุกด้านบนมีประโยชน์กว่าเล่นตัวรับตรงวิงนะฮะ คือเขาวิ่งสอด pressing คือทำได้โคตรดีเลยฮะวันนี้คือ ตอนนี้ยังไม่จบนะฮะตอนนี้ทนเวลาบาดเจ็บนาทีที่สาม เหลือประมาณสองนาทีนะฮะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ ตอนนี้แมนยูก็ส่ง ลินเดเลิฟลงมาแพ็กเกมรับอีกคนนึงนะฮะแล้วอีกคนนึงของของแมนซิตี้เนี่ยที่ฝันร้ายแน่ๆคืนนี้ก็คือมาเทอุสนูเนส คือเขารับบทเป็น วิงแบ็กทางซ้ายแล้วก็ invert มาอยู่ตรงกลาง คือเป็นระบบที่วันนี้ เป๊ปก็ปรับมาเพื่อชนกับโมริมเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าช็อตที่เขาพลาดเนี่ยแค่สองช็อตเลยนะฮะคือช็อตแรกก็คือรับเป็นเต็มๆฮะจ่ายพลาดน้ำหนักไม่ดีช็อตที่สองวิ่งมาหวดอามัดเอา เอาแบบดื้อๆแล้วคนที่ต้องเป็นแบบฮีโร่ของแมนยูเลยมีส่วนทั้งสองประตูแล้วก็ ทำประตูได้ด้วยก็คืออามัดยาโล่ครับเด็กคนนี้ใครจะคิดครับตอนซื้อมาจากอาตาลันตาเนี่ยทุ่มเงินไปเกือบ เอ่อสามสิบกว่าเกือบสี่สิบล้านปอนด์นะตอนนั้นน่ะ คือแมนยูบอกว่าดึงมาเป็นกำลังอนาคตแต่ตอนนั้นแฟนวิจารณ์ว่าเฮ้ยเด็กที่ลงเซเรียอาแบบไม่กี่นัดอะ แล้วไม่เคยแบบมีชื่อบนแบบ นิตยสารแบบว่าเฮ้ยดาวรุ่งระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยแมนยูดึงมาตอนนั้นเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรนะฮะดึงมาพร้อมกับพวกแก๊งบลูควายเนี่ยเปยิซี่อะไรเงี้ยไปหมดแล้ว แต่อามัด นี่ครับอนาคตของทีมครับ อายุเพิ่งจะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย ยุคอโมริมนี่กำเนิดใหม่เลยนะฮะคนนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะเหลืออีกนาทีเดียวนะฮะตอนนี้มาชนะที่บ้านแมนซิตี้ได้นี่อโมริมได้เครดิตและทีมก็จะกำลังใจเนี่ยกลับมาแน่ฮะเพราะแพ้มาสองนัดรวดแล้วในลีกเนี่ยเกมนี้ถือว่าฟื้นคืนจากโอ้โหจากจากบ่อบ่อนรกเลยอะนะครึ่งแรกเนี่ยแทบจะไม่มีหวังเลยในเรื่องของเกมรุกเนี่ยวันนี้เกมรุกแบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็อย่างที่บอกเจอกับแมนซิตี้เนาะวิงแบ็กก็ไม่ค่อยขึ้นมาเท่าไหร่ มีแต้มออกไปก็บุญแล้วยังยังครับยังเป็นแมนซีครับเอ้าเซิร์กเซ่ได้ครับน่าจะจบครับน่าจะจบครับ เซิร์กเซ่ลากไปครับ น่าจะจบจบไหมเซิร์กเซ่โอ้โหทำได้ดีมากฮะตัวมันใหญ่ฮะลากเข้ามุมไปเลยครับ น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับจบเกมครับแมนยูชนะนะฮะแมนยูชนะ ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เอาไปเลยครับ เอาไปเลย man of the match อามัดเยโร่ มึงคือโคตรสุดยอดโคตรสุดยอดของเด็กเด็กเทพเด็กเก่งเด็กขยันเด็กดีเด็กน่ารัก เอาไปเลย เอาไปเลยครับ สุดยอดครับวันนี้อโมริมครับ แมนยูทุกคนครับ ช่วยกันเล่น ฟื้นคืนจากความตายแสดงให้เห็นถึงความความมุ่งมั่น บรรยากาศอารมณ์เหมือนในยุคเซอร์นะ ที่กลับมาได้ สุดยอดครับ วันนี้เป๊ปน่าจะเกาหน้าหนักกว่าเดิมฮะเขาเขาถือชัยชนะอยู่ในมือแล้วอะแล้ว <laughs> มันต้องแพ้อะโอ้โห สุดๆครับ เกมวันนี้ครับ ตอนแรกจะหลับครึ่งหลัง โอ้โห ตื่นเลยฮะ โดยเฉพาะช่วงประมาณ สิบห้า นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะฮะ มันมากๆครับแมนยู ก็คิดเห็นยังไงครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยฮะ วันนี้ครับ ใครที่ดูครับ หรือว่าพรุ่งนี้ใครตื่นเช้ามาเห็นคลิปนี้ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะ พูดคุยกันนะครับ แฟนแมนยูครับ